สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดรอบบ่ายประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรน่าฟังกันบ้างนะครับล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าอนาคตของแม็กไวและก็สกอตแม็กโทมิเนนั้นจะขึ้นอยู่กับว่าทั้งสองคนนี้จะลงเล่นในช่วงหลายเดือนก่อนที่จะถึงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมเนี่ยมากน้อยเพียงใดนะครับถ้าเกิดว่าได้ลงเล่นมากนะครับก็อาจจะอยู่กับสโมสรแมนยูต่อแต่ถ้าหากว่ามีโอกาสลงเล่นน้อยนะครับทั้งสองคนนี้ก็อาจจะพิจารณาในการย้ายทีมนะครับซึ่งการย้ายทีมของทั้งสองคนนี้ก็จะมีอยู่สองกรณีนะครับก็คือหนึ่ง ย้ายแบบยืมตัวสอง ย้ายแบบซื้อขาดนะครับและสาเหตุที่ทั้งสองคนนี้อาจจะย้ายทีมก็เพราะว่าถ้าเขาไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอให้กับแมนยูเนี่ยเขากลัวว่าฟอร์มการเล่นของเขาจะไปส่งผลกระทบถึงฟอร์มการเล่นของทีมชาตินั่นเองนะครับอ่ะก็ต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าแม็กไวกับแม็กทอมเนี่ยใครจะไปก่อนกันนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับผม ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ eriktenhak นะครับที่ตามรายงานของฟาบริซิโอโรมาโน่ได้ออกมารายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีความคิดที่จะปลด eriktenhak ออกจากทีมในตอนนี้ซึ่งทางสโมสรแมนยูนั้นคิดว่า eriktenhak คือผู้ที่มาพัฒนาสโมสรให้กลับมาสู่จุดสูงสุดอีกครั้งและบอร์ดบริหารของแมนยูยังเข้าใจดีว่า eriktenhak นั้นอยู่ภายใต้แรงกดดันของสโมสรรวมไปถึงอาการบาดเจ็บของผู้เล่นตัวหลักหลายๆคนที่ทำให้ทีมนั้นยังเค้นฟอร์มออกมาได้ไม่ดีนักเท่าไหร่นะครับทั้งนี้นะครับทางฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยก็ยังได้กล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าไม่ว่าสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นยังไงสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็จะยังคงสนับสนุน eriktenhak อยู่เสมอนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเจดอน sancho นะครับที่ตามรายงานของฟาบริซิโอโรมาโน่ได้ออกมารายงานว่าความสัมพันธ์ของ sancho กับเทนฮากในตอนนี้เนี่ยยังคงตึงเครียดอย่างมากและมีวิธีเดียวเท่านั้นที่ sancho จะกลับมาเล่นให้กับแมนยูก็คือ sancho นั้นต้องออกมาขอโทษออกมาขอโทษในที่นี้ไม่ใช่แค่ขอโทษ eriktenhak นะครับ sancho นั้นต้องออกมาขอโทษทั้งเทนฮากสตาฟโค้ชและก็รวมถึงผู้เล่นคนอื่นอีกด้วยที่ทำให้แบบบรรยากาศในห้องแต่งตัวมันตึงเครียดแล้วก็แบบและทำให้สถานการณ์แมนยูในตอนนี้มันมันมันไม่เหมือนเดิมนะฮะมันเสเปะเสปะไปแล้วฮะและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีรายงานจากสปอร์ตบิลนะที่ออกมาแฉพฤติกรรมของจาดอน sancho สมัยที่เจ้าตัวนั้นอยู่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับโดยทางสปอร์ตบิลได้กล่าวว่าตอนที่ sancho ยังอยู่ที่ดอร์ทมุนด์เรื่องวินัยเนี่ยเป็นหัวข้อสนทนาอยู่เสมอซึ่งทาง sancho เนี่ยจะมักมาสายตอนฝึกซ้อมหรือบินออกไป สองถึงสาม วันหลังแข่งเสร็จนะปัญหาใหญ่สุดเนี่ยที่ทางผู้จัดการทีมดอร์ทมุนด์ในตอนนั้นนะครับระบุคือว่า sancho เนี่ยนอนน้อยเกินไปและก็นั่งเล่นเกมถึงเช้าตรู่ซึ่งวิธีการใช้ชีวิตของ sancho เนี่ยมันไม่ใช่ชีวิตที่นักฟุตบอลอาชีพเขาใช้กันนะครับและเวลามาซ้อมเนี่ย sancho ก็จะมีอาการงัวเงียแล้วก็ซ้อมได้ไม่เต็มที่นะฮะอันนี้ก็ตามรายงานจากสปอร์ตบิลนะครับอย่างว่านะครับถ้า sancho ยังไม่ปรับพฤติกรรมตรงนี้อยู่แน่นอนนะครับเจ้าตัวเนี่ย มีโอกาสนะที่แมนยูอาจจะยกเลิกสัญญาไม่ก็อาจจะปล่อยยืมตัวนะครับอ่ะเรามารอดูกันว่าอนาคตของ sancho ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันจะจบลงอย่างไรนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับที่ตามรายงานของบูมเบิร์กที่ออกมารายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟกำลังที่จะปรับปรุงข้อเสนอของตัวเองใหม่เพื่อให้ตระกูลเกลเซอร์รวมถึงผู้ถือหุ้นรายย่อยนั้นถูกใจมากขึ้นนะฮะซึ่งเดิมทีเนี่ยข้อเสนอของเซอร์จิมนั้นเขาจะถือหุ้นอยู่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และส่วนที่เหลือเขาก็จะแบ่งให้เกลเซอร์นั้นถือหุ้นและก็มีผู้ถือหุ้นรายย่อยนะมาถือนะครับและตรงนี้นะครับข้อเสนอตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นที่ถกเถียงกันว่าถ้าเซอร์จิมทำอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ก่อประโยชน์ใดๆเลยให้แก่ผู้ถือหุ้นรายย่อยนะครับประมาณว่า ผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยจะไม่ได้ผลประโยชน์อะไรในตรงนี้นะครับและตอนนี้นะครับทางเซอร์จิมนั้นก็กำลังจะปรับปรุงข้อเสนอใหม่ตรงนี้นะให้มันให้ให้ประมาณว่าให้ผู้ถือหุ้นรายย่อยนะมีผลประโยชน์ร่วมกันอะไรประมาณนี้นะครับและทางผู้สื่อข่าวบูมเบิร์กเนี่ยเขาก็ยังวิเคราะห์ด้วยว่า ถ้าเกิดว่าเซอร์จิมนั้นปรับปรุงข้อเสนอตรงนี้นะครับและมันโดนใจทั้งเกลเซอร์และก็ทั้งผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยเกลเซอร์และผู้ถือหุ้นรายย่อยนั้นก็อาจจะนะครับอาจจะขายสโมสรให้กับเซอร์จิมก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของโซฟียาอัมราบัตนะครับที่ตามรายงานของเดลิเมลได้ออกมารายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลเกือบได้เซ็นสัญญากับโซเฟียอัมราบัตในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นได้โทรไปหาโซเฟียอัมราบัตเป็นการส่วนตัวเพื่อที่จะชักชวนมาร่วมทีมหงแดงนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับทางอัมราบัตนั้นก็ได้รับแจ้งจากต้นสังกัดให้ระงับการเจรจากับสโมสรลิเวอร์พูลทันทีเพราะว่าทางอัมราบัตนั้นต้องการที่จะย้ายไปสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นนะครับขอต่อที่อัมราบัตเลยแล้วกันนะครับเมื่อคืนนะเจ้าตัวก็ลงเล่นให้กับแมนยูนะครับในนัดที่แมนยูพบกับคริสตัลพาเลซแล้วก็ชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ซึ่งนัดเมื่อคืนนะครับทางอัมราบัตก็ทำผลงานได้ออกมาโอ้โหถูกใจเหล่าสาวกปีศาจแดงมากๆนะครับซึ่งเมื่อจบเกมเนี่ยทางอัมราบัตก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมผ่านสื่อสกายสปอร์ตว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมในฝันของผมตั้งแต่วัยเด็กนะผมลงเล่นในตำแหน่งไหนก็ได้ที่ผมจะสามารถช่วยทีมได้ แม้แต่ผู้รักษาประตูผมก็จะลงเล่น ผมเล่นเพื่อตาสโมสรแห่งนี้ผมบอกกับผู้จัดการทีมว่าผมลงเล่นตำแหน่งไหนก็ได้ที่เขาต้องการให้ผมเล่นในตอนนี้การเล่นของผมมันยังไม่อยู่ในจุดที่สูงสุดเพราะผมไม่ได้อยู่ในช่วง pre-season ที่ดีนักรวมถึงผมมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยผมซ้อมอย่างหนักตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อให้ฟิตพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมยังต้องการเกมลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเพื่อที่จะเคาะสนิมตัวเองเมื่อคุณได้ลงเล่นคุณจะแข็งแกร่งขึ้นและคุณก็จะเล่นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสถิติที่น่าสนใจของอัมราบัตในนัดเมื่อคืนนะครับก็คืออัมราบัตเนี่ยแท็กเคิลนะครับชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ความแม่นยำในการส่งบอล เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ความสัมผัสบอลเนี่ยเก้าสิบเอ็ดครั้งผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบแปด ครั้ง จ่ายวางบอลยาวสำเร็จ ห้า ครั้งชนะการดวล หก ครั้งนะครับ แล้วก็ยิง หนึ่ง ครั้งนะ แต่ไม่เข้ากรอบนะครับ ไม่รู้ว่ายิงนกยิงปลาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ <laughs> ขอแซวหน่อยนะ เพราะว่าทางแฟนบอลต่างประเทศก็แซวอัมราบัตอยู่นะครับ ว่ายิงไปไหน <laughs> มันนี้ อ่ะ ถือว่าเล่นดีนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ว่าผลงานของอัมราบัตนั้นจะคงเส้นคงวาหรือไม่นะครับ เอามาเช็คคะแนนกันหน่อยนะครับ เมื่อคืนนะ เรานักเตะแมนยูก็ทำคะแนนได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผู้รักษาประตูนะครับ อย่างอังเดโอนาน่าได้ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ดาโลเนี่ย แปดจุดสาม แม็กไวเนี่ย เจ็ดจุดแปด วาราน เจ็ดจุดสาม ฟากุโดเปเลสตี เจ็ดจุดสี่ โซเฟียอัมราบัต เจ็ดจุดสอง casemiro แปดจุดแปด ทำได้ หนึ่ง ประตู แล้วก็ หนึ่ง แอสซิสต์นะครับ ส่วน garnacho นะครับ ก็ทำได้ แปด คะแนน แล้วก็ หนึ่ง ประตู ส่วนฮันนิบาลนะครับ ก็ทำได้ หกจุดหก คะแนนนะครับ แล้วก็โดนใบเหลือง หนึ่ง ใบส่วนเมสันเมาส์นะครับ ก็ยอดเยี่ยมนะเมื่อคืนนะครับ ทำได้ เจ็ดจุดห้า คะแนน แล้วก็ทำได้ หนึ่ง แอสซิสต์ แล้วก็อองโตนี่มาซิยาวนะครับ ทำได้ เจ็ดจุดห้า คะแนน ทำได้ หนึ่ง ประตูนะครับ นับว่าเริ่มเข้าร่องเข้ารอยนะครับ ต้องให้เวลานิดหน่อยนะครับ อย่างที่ว่านะ แฟนผีอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ให้เทนฮากเขาทำงานนิดนึงนิดนึงนะฮะ เพราะว่าสถานการณ์ของแมนยูตอนนี้ก็โอ้โหวุ่นวายมากเลยเนาะ ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวตอนนี้
สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันเปลี่ยนใจที่จะเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกนะครับอย่างว่านะครับไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์สาวกปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ